ก้าวนำบุญ อ้าปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์เราติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ข้างล่างนี้หรือจะสนับสนุนเราแบบ
สปอนเซอร์
donate ให้เลยก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นอาหารให้น้องช้างน้อยของผม
ได้เลยครับผม
<laughs> ได้อิ่มท้องนะฮะ
ขอขอบคุณก้าวนำบุญค่ะ
ก้าวนำบุญนะเวลาคุณไปทำบุญเนี่ยบางทีคุณอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ
ครับผม ใช่แล้ว
อยากจะทำบุญในประเทศไทย
อืม
ก้าวนำบุญเขาไปทำให้
โอ้ดีจัง
ฝากเขาไปทำบุญให้ที่ก้าวนำบุญครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอครับ
อยากจะผลิตคอนเทนต์นะฮะหรือผลิต
Production
product ต่างๆหรือโฆษณาต่างๆนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้หรือจะเป็น OB งาน
ประชุม
ประชุมซูม
คอนเสิร์ต
หรือจะเป็น conference ที่แบบอยู่คนละประเทศ
ใช่
ทำได้หมดเลยนะอ้าปากค้างสตูดิโอครับผมคุณรอบเห็นอะไรบอกนะฮะ
สตูดิโอ
ไปนำเลยครับ
เออ
อะไร
ทำไมให้หนูนำล่ะ เราขึ้นทางนี้ใช่ไหมพี่เจ
ใช่เดี๋ยวพาดูบริเวณด้านล่างระวัง ข้างบนมีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เขา
ไม่มีครับไม่มี
คุณเห็นใคร
ผู้หญิงอ่ะ
มีผู้หญิงอยู่ข้างบน
ไม่มีค่ะ
ตอนแรกอะดูเห็นเขาอยู่บันไดขั้นนี้พี่เจ
ด้านบนเนี่ยเหรอ
ใช่ประมาณนี้แล้วก็เดินขึ้นนะคะพอเดินขั้นที่สามแล้วจากข้างบนเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนตรง ที่พักช้างข้างบนตรงนู้นอะ
อ่าฮะ
ตัวเห็นเงาจากกระจกนะพี่เจ
อืม
เห็นเป็นแบบเหมือนผู้หญิงอะ
อืม
ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราเปิดประตูค่อยๆเลื่อนเปิดประตูเขาก็ค่อยๆเดินก้าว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 ไปพอเราเปิดปุ๊บเขาก็ฟึดขึ้นไปข้างบนทางเนี้ย
ทะลุขึ้นไปเลย
โอ้แล้วก็ขึ้นไปคิดว่าน่าจะขึ้นไปอยู่ที่พักเหมือนกัน
แปลว่าห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ณเวลานี้และนี่อะไรอ่ะ
แล้วก็ข้างนอก
เนี่ย
โต๊ะปูนไอ้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะคะ
ผู้หญิงอ่ะ
โต๊ะ
นี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่
ไหน หรือว่าผู้หญิงคนนี้วะ พี่เจขอส่องไฟหน่อยสิ
ผู้หญิงที่ใส่สบายสีชมพูเป็นใครครับทีมงาน
ใช่กุมารไหมคะ
เป็นผู้หญิงมีอายุแล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าลูกกุมารอยู่ข้างล่างอะค่ะ
ไม่แน่ใจอ้าวแล้วได้หุ่นมาได้ยังไง มีการกราบไหว้ด้วย คุณเห็นอะไรไหมคุณออฟในนี้
เห็นสิแล้วเห็นว่าผิดปกติก็เลย
ใช่ผู้หญิงคนที่อยู่ข้างบนไหมครับที่คุณเห็นอยู่ตอนแรก
คิดว่าใช่แต่ว่าการแต่งกายไม่เหมือนค่ะ
การแต่งกายไม่เหมือนแต่คิดว่าใช่
ใช่คือหน้าเขาจะคือในใจตอนนั้นอะที่เห็นแวบๆอะคือคิดว่าหน้าเขาน่าจะเหวี่ยงเหวี่ยงประมาณนี้แหละ
อืม อือฮึ
แต่ว่าการแต่งกายมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ชุดไทยมันคือกางเกงแบบสามส่วนสี่ส่วนที่มันเป็นเต๋อๆอย่างเงี้ย
อะไร
เฮียรู้ มันเป็นเสียง
ฮะ เสียงอะไร
มันเป็นเสียง บ่น ไม่ใช่บ่น
อ่า
ด่า
อ่า
หรือเสียงสวดอะไรไม่รู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงที่แบบ
เฮ้ย
ชีตกใจ
คนนี่ขนลุกตลอดเลยนะ
มันเป็นเสียงแบบนั้นน่ะ
อ่า
คือ
สวดเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นบทสวดหรือเปล่าฟังไม่ทันแต่คือเป็นเสียงที่แบบ ไม่ดีอ่ะ
เอามันกลัวจริงๆนะเนี่ย
ไม่ใช่ก็กลัวจริงๆพี่เจ
อะไรคุณเห็นอะไรอ่ะ
ผู้หญิงเขายืนอยู่บนนี้แล้ว หน้าเจียงกันจริงๆด้วย
หน้าตาเป็นไง
อย่างนั้นเลยอ่ะหน้าเวียงเวียงแบบในหุ่นนะ
คุณเป็นใครครับ มาจากไหนครับเป็นของเหรอ เป็นของหรือเปล่า
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่
ไม่ใช่ของแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ครับ
ทำหน้าโกรธอะทำหน้าโมโหอะ
ถูกสั่งให้มาหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่มีใครสั่งกูได้ ว้าย
กลางบ้านเขาอยู่ตรงไหน
เนี่ย
นั่งอยู่เลยเหรอ
เออ
นั่งทำอะไรอ่ะ อันนี้เป็นใคร
ไม่รู้พี่เจขึ้นไปเพื่อนหนูก่อน
อันนี้เป็นใครที่นั่งอยู่กลางบ้านเป็นใคร
ไม่รู้ค่ะเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย ลักษณะเป็นไงครับ
ชุดนุ่งขาวห่มขาวอ่ะ
ชุดขาวห่มขาว สวัสดีครับ จะเรียกว่าอะไรคุณน้าเหรอ
คุณนาก็ได้
คุณน้าเป็นใครครับ
ไม่รู้มาได้ยังไง อยู่ดีเขาพูดเลย
ว่า
ไม่รู้มาได้ยังไง
คือ ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เป็นของหรือเปล่า
รักษาศีลนี่
รักษาศีล แล้วผีที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆเนี้ยใคร
บ้านนี้เขาไหว้กัน
บ้านนี้เขาไหว้กัน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์เต้เชิญ ผมรู้สึกมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังผมว่ะ
ใช่ก็หนูถึงบอกผู้หญิงคนนั้นแหละ
ตอนนี้นะฮะคือ เรา เจอผู้ชายคนหนึ่งอันนี้ผมอัปเดตคุณก้อยก่อนนะ
ค่ะ
เจอผู้ชายคนหนึ่งแต่ตอนนี้คนคนนี้
เขาไม่รู้ว่าที่นี่ยังไง
เป็นคนที่ เหมือนแต่งตัวเป็น
ชุดขาวขาว
ชุดขาวห่มขาว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้
เราเจอผู้หญิงอีกหนึ่งคนเวียงเวียงเลยซึ่งผู้หญิงคนนี้
หน้าเวียงเวียง
ลอยอยู่รอบนอก คราวนี้เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เอางี้ก่อนแต่ด้วยรูปลักษณ์ อาจจะแปลงอาจจะไม่รู้มาจากไหน ผมก็ไม่รู้ว่าหุ่นผู้หญิงตรงนั้นชุดชมพูเอามาจากไหนเหมือนกัน
ก็ที่เคยรับพานมานะคะที่ว่าเป็นกุมารนะคะ
นานมากแล้ว20กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
20กว่าปีรับมา20กว่าปีแล้วมีการได้รับพาน
เปลี่ยน อ่าฮะค่ะ
เขาเรียกพานอะไรนะฮะ
พานขันห้า
พานขันห้าเมื่อ20กว่าปีแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแถมชีวิตก็ดีอยู่ด้วยปกติ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใครเป็นคนรับพานมาคะพี่ก้อย
ตัวก้อยใช่ค่ะ
เป็นคนรับเอง
แต่คราวนี้พานเนี้ย ดันพึ่งถูก
พานอะพังเองโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ
เมื่อ
คืออยู่บนโต๊ะหมู่บูชาค่ะ
อ่าฮะ
อยู่ๆก็คอพานอะหัก
คอพานงอ
ใช่ค่ะงอ เราก็เลยอ่ะเปลี่ยนใหม่เอาใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นพานพลาสติก แต่พานพลาสติกอ่ะก็กระเด็นลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็แตก
จำผู้หญิงที่หนูบอกว่าหนูยืนเห็นข้างหลังคุณแม่ได้ไหม
อันนั้น
ที่ไปคอยอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
หนูว่าคนเดียวกัน
แล้วพานนี้เนี่ยถูกเอาไป
เอาไปไว้วัดแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
ไว้วัดเมื่อ 4ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่คานใหม่ก็เอามาเติม
ไม่ค่ะไม่เติมก็คือทิ้งไปเลย
ไม่มี ก็มีแต่องค์
แต่เก็บไว้แต่หุ่น
ใช่ค่ะเหลือแต่หุ่น
เหลือแต่หุ่นไว้
ที่อยู่ด้วยใช่ค่ะ
ณเวลานี้
ใช่ค่ะ
หนูแค่รู้สึกว่า ไม่อะพานมันยังไม่ได้ถูกออกไปขันห้าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการเอาอะไรไปไว้ไหนทุกอย่างยังที่นี่เหมือนเดิม แค่ไม่ได้เหมือนเดิมแค่นั้น
เพราะตะเกีย ตอนที่พี่เจขึ้นมา ผมหลังกล้องคือไม่ได้ถ่าย
ครับ
เช็คคุณแม่ ปรากฏคุณแม่โดน
โดนอะไร
ของ
ของ
เช็คปุ๊บอกอากอกอากเนี่ยยก
มีอาการ
ใช่ค่ะ
คุณก้อยเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตุ๊กตาผู้หญิง
แยกกัน
เกี่ยวไหม แยกนะ
ของน่ะโดนเขาชี้ไปทางโน้น
ใครชี้ คุณลุง
โน่นแล้วก็พอชี้ไปดูเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้หนูรู้สึกปากชาเริ่มก่อนปากชา แล้วก็เริ่มไปอย่างเงี้ยขึ้น อย่างเงี้ย
เหมือนเหน็บชาเกิดขึ้น
ใช่
เหมือนที่แม่เขาเป็นไหมคะอาการ
ใช่น่าจะใช่ครับมันเป็นเหมือนแบบ
แม่เป็นจากแม่ไล่จากปากไหม
ที่ว่า ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขาไล่จากปากไหมแต่ที่ว่าเขาบอกตัวเขาจะยิบยิบยิบ
แต่เหมือนว่า
คุณกำลังจะบอกว่าของที่บอกอยู่นู่นเนี่ยนู่นนั่นคือห้องพี่ชาย
ไม่รู้อ่ะเขาชี้ไปทางนี้
ห้องพี่ชายใช่ไหมห้องนี้
ใช่ค่ะที่เขาเคยนอนอยู่นะคะก็จะเป็นห้องเนี้ยค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของแต่ส่วนผู้หญิง
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงที่ว่านี่น่าจะเป็นจากตุ๊กตาหรือ
ใช่
ขันที่รับมา
อ่า แล้วคือขันอันเนี้ยเขาต้องมีแบบทุกปีต้องทำอะไรต้องไหว้ครูไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเคยค่ะแต่ว่าตอนหลังอ่ะเราไม่ได้ไปที่ตรงนั้นแล้ว
อ่า
เราก็เลยไม่ได้อะไรไงคะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอาโดยการที่เอาไปไว้วัดเหมือนจุดธูปบอกแล้วว่าเอาไปไว้ที่วัด
อะไรไปเอาตุ๊กตาไปไว้ด้วยอะ
อืม
ก็เราไม่รู้ว่า
เพราะคิดว่าชีวิตมันก็ดีปกติ
ใช่ค่ะ
อ๋
มันไม่มีอะไรเสีย
คือตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรไงคะ
อ
แต่รู้สึกว่าพานมันพังก็เลยต้องเอาพานไปเก็บ
อ่า
ผมมองว่าเขาอ่ะ คนที่ทำมาให้อ่ะ ไม่ได้สุดคือหมายถึงว่า เป็นแต่ว่างูปลาปลาแล้วหัด แล้วพอเกิดฤทธิ์ขึ้นเกิดทำแล้วมันดีก็อุปโลก แต่ส่งไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปให้เรียกกลับไม่เป็นส่งออกไปไม่เป็น
อืม
เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอสิ่งเหล่านี้ที่เขาเอามาเนี่ย
อืม
มันหลุดจากการสะกดการสวดมนต์การถือศีลอะไรก็ตามเพราะพวกนี้มันสะกดข่มได้ด้วยพวกนี้
อ่าฮะ
มันก็หลุด
ครับ
การควบคุม
ไม่มีอะไรติดใจกับพี่ชายจริงๆเหรอคะ
หมายถึงก้อยเหรอคะถ้าจะติดใจก็คือว่าก่อนที่เขาจะเสียเนาะ คือด้วยที่ว่าทุนทรัพย์อ่ะ มันเหมือนตังค์มันน้อยคือเขาต้องการเงินไปรักษา เหมือนไปรักษาตัวคือหมอเขาเรียก300,000
ครับ
เหมือนว่าถ้าเรียกว่าคือเขาไม่ได้รับประกันนะว่ารักษาแล้วหายไหม
อืม
แล้วพี่ชายเขาก็เลยบอกเออ ลองไปคุยกับธนาคารเหมือนไปรีไฟแนนซ์บ้าน ให้ที นี่ก้อยก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา
แล้วก็อยู่ๆก็จากไปเลย
อยู่ๆก็หนักขึ้นหนักขึ้นก็เข้าโรงพยาบาลลาดลีก็อยู่ๆก็เหมือนร่างกายก็ทรุดลง
อ่า มันส่งผลยังไงทำให้บ้านหลังนี้ถึงเป็นแบบนี้หรือว่ามันส่งผลเรื่องอะไร
ไอ้ส่งผลกับบ้านอ่ะไม่ส่งผล
อ่า
แต่ส่งผลกับตัวบุคคลอ่ะส่งผลแต่บุคคลเนี้ยมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคลก็คือตัวพี่ชายเขา
อืม
คือกรรมใดที่คนเราตายก่อนผมตีให้สักอายุตายก่อนอายุ70เนี่ยส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันมีกรรมเก่ามาตัดรอน
อืม
ซึ่งกรรมเก่าตัวเนี้ยมันตัดไม่ให้มีชีวิตต่อ
อืม
มันเจออุปฆาตกรรมตัดโชะ
อืม
คนไม่มีการทำคุณงามความดีมันตัดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าพี่ชายอยู่ได้ยินเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่กรรมของเขามาเบียดเบียนเขาเองไม่เกี่ยวกับบ้าน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องบ้านแยกจะได้สบายใจในก้อนนี้
คุณกำลังจะบอกว่าการที่เขาติดอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวผลอะไรกับการที่คุณก้อยป่วย
ใช่
การที่คุณแม่เป็นแบบนี้
ใช่
ไม่ได้มีผลนี่แยกกันอยู่นะ
แยกเลยครับ
แต่เป็นส่วนของการติดใจกันเอง
เหมือนเห็นเขาไม่พอใจใช่ไหมคะที่ก้อยอ่ะไม่ได้ไป
ช่วยเขา
ช่วยเขาในมุมนี้
ไม่เชิงไม่พอใจค่ะเป็นเชิงแบบ
น้อยใจ
น้อยเนื้อต่ำใจอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
อ่ะคุณไม่เห็นพี่ชายเหรอ
เห็นนะเมื่อกี้เห็นว่านั่งอยู่ตรงนี้
นั่งตรงไหนคะ
อ่า
แล้วก็พอแบบพลัง ชีวิตเข้ามามากๆเข้าเขาก็หายไง
อืม
อืมคือเขาอยู่นี่ตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ก็อยู่เพราะเสื้อผ้าเขาอยู่ดี แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปไหนด้วยตอนนี้หนูแค่รู้สึกถึง
อ๋อ
ว่า
ผู้หญิงคนเนี้ยที่ลอยๆที่เราเห็นลอยๆกันอยู่เนี่ย
อืม
คือใคร
อืม
อยากรู้แค่นั้น
อืม
แล้วก็สาเหตุการเจ็บป่วย ที่ว่าโดนทำของอ่ะจริงหรือเปล่า
อืม
สองเรื่องนะสำหรับหนูแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ไอ้ผู้ชายที่หน้าหนกๆอยู่ไหน
เป็นใคร อืม
เรื่องหนึ่งหนูก็ได้คำตอบว่าหนูค่อนข้างมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะก็คือคนเดียวกับที่รูปปั้นใช่ไหม
ผู้หญิงเนี่ยกำลังจะบอกว่าเป็นของที่ถูกทำขึ้นมา
นั่นก็คือผีในตัว อันแรก เพราะเราไปรับเขาเข้ามา
แล้วมีผลอะไรกับครอบครัวบ้าง
ก็มีสิเพราะว่าคุณลุงคอยบอกว่ารู้จักผีในตัวไหมลูกที่บ้านเป็นก็เพราะผีในตัว
กำลังจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือผีในตัว นั่นคือผีที่ทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้ป่ะ
ที่ ก็พี่ก้อยไปรับมา
เกี่ยวกับคุณแม่ด้วยไหม
เกี่ยวทางบ้าน
โอเคการป่วยของคุณก้อยเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เหรอ
เกี่ยวทางบ้าน
ของที่ว่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วของมีผลอะไรกับบ้านหลังนี้
ปีก็มาทำมาเพื่อ บ้านหลังนี้เลย
แล้วผู้ชาย ที่มีหน้าโหนก
เกี่ยวกับผู้ชายทั้งหมด
เกี่ยวกับผู้ชายทั้งหมดเกี่ยวกับการป่วยทั้งหมดเหมือนกันอ่ะผมกลับมาอีกแล้วของล่ะไปเกี่ยวอะไร
ก็เนี่ยของอะเกี่ยวกับผู้ชาย
ของเกี่ยวกับผู้ชาย
หมายถึงเกี่ยวกับพี่ชายเหรอคะหรือไง
พี่ชายพ่อ
อ๋อ
ที่เขาบอกมานะ
ถ้า
คือมีคนทำของใส่ใช่ไหมคะหรือยังไง
ไม่รู้เขาบอกว่าอยู่ดีเขาเจอ
อันนี้ถามเพิ่ม
ว่า
อยากรู้ เป็นไปได้ไหมคนที่โดนของอ่ะถูกเผา และของนั้นน่ะลอยมากับลมเป็นลมเพลลมพัด
เขาบอกว่าวัดเนี้ยเคยมีเผาไม่ไหม้ เผาไม่ไหม้
เผาไม่หมด
เผาไม่หมดขอโทษค่ะแล้วพี่คนนี้ก็ไปยืนดูอยู่ด้วย ไปยืนดูตอนเขา
แล้วไง
อย่างเงี้ย
ที่เอะใจในเรื่องตรงเนี้ยมันตะเกียยืนอยู่ตรงหน้าต่างมันรับลมตรงนั้นอะเต็มๆคราวเนี้ยในเรื่องของที่โดนส่วนใหญ่อะพี่เจ
อืม
ถ้ามันทำสั่งเฉพาะบุคคลอะ
อืม
มันแค่หนึ่งคนกับหนึ่งคน
อืม
คือทำใส่ปุ๊บจบไป
อืม
น้อยมากที่จะทำอันนี้เสร็จแล้วไปเด้งคนนี้ถ้ามันเกิดในกรณีเช่นคนโดนของแล้ว เผา
อืม
คือวัดไม่รู้อยู่แล้วแต่คราวเนี้ยพอเผาไปพวกเนี้ยมันเป็นอย่างที่บอกครับเป็นละอองควันเป็นขี้เถ้า
อืม อืม
ลอยมาเนี่ย
อืม
มันก็โดน
อันนี้เรื่องพลิกเลยนะ ของที่มาไม่ได้เกี่ยวกับคนอิจฉาใดๆทั้งสิ้นแต่ของที่มาน่าจะมาจากการเผาไม่หมด
แล้วเขาเป็นคนไปดูด้วย
อ๋อ
หรืออาจจะปลิวมาอย่างที่อาจารย์เต้ว่าอันนี้ไปเกี่ยวข้องกับตัวพี่ชาย
อ่า ตัวผู้ชาย
คุณเอาให้ชัวร์นะ
อ้าว
ตัวพี่ชาย
พี่ชายพ่อด้วย
คุณพ่อด้วย
ใช่แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆที่เป็นผู้ชาย
คุณพ่อ โดนละอองลักษณะแบบนี้
ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
โดนตัวเดียวกันเลย
แต่ว่าพอบทจากพี่ชายใช่ไหมคะก็วิ่งไปเกาะพ่อถ้าบทจากพ่อก็จะเป็นผู้ชายคนต่อไปของบ้านหลังนี้
ผู้ชายหน้ากระดูกเป็นไปได้ไหม ว่าจะเป็นจอมปลวก อยู่ไหนครับ
เขาชี้ไปทางโน้น
อยู่ที่วัด
แสดงว่าชี้ไปจากทางโน้นแสดงว่ามาจากทางโน้น
มาจากวัดนะโอเค